HappyKid
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เปิดเทอมแล้ว โจเซฟก็เพิ่งเข้าโรงเรียนเหมือนกันค่ะ ที่โรงเรียนมีเพื่อนเล่นเยอะแยะมากมายเลย จึงเป็นปกติที่ของใช้ที่โรงเรียนอาจจะมีสลับสับเปลี่ยนกันบ้าง วันนี้เราเลยจะมาทำสติ๊กเกอร์ติดของใช้เด็กเล็กไปโรงเรียนกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ออกแบบสติ๊กเกอร์ที่เราต้องการตามใจชอบเลยค่ะ ใส่รูปน้องลงไปด้วย เพราะเด็กเล็กยังอ่านหนังสือไม่ออก แต่ถ้าเขาเห็นรูปเขาจะรู้เลยค่ะว่าของชิ้นนั้นเป็นของเขาแน่นอน อันดับต่อไปนะคะ นำรูปที่เราออกแบบเสร็จแล้ว ลงไปใส่ในพื้น เอ สี่ ค่ะ เพื่อที่เตรียมจะนำไปปริ้น ขนาดที่แนะนำนะคะ ตามแบบในรูปเลยค่ะ เวลาปริ้นให้เลือกเป็นกระดาษสติ๊กเกอร์นะคะ ถ้าปริ้นที่ร้านสติ๊กเกอร์ธรรมดาจะอยู่ที่ ยี่สิบ บาท ถ้าเป็นสติ๊กเกอร์ พี วี ซี กันน้ำจะอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ เมื่อนำไปปริ้นเสร็จแล้ว นำมาแปะสติ๊กเกอร์ใส หรือว่าแปะสกอตเทปใสอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อกันสีที่ปริ้นซีดหรือลอกค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดมาแปะบนของใช้ที่เราต้องการตามใจชอบเลยค่ะ ง่ายนิดเดียว แถมประหยัดเงินในกระเป๋าได้ตั้งเยอะเลยค่ะ สำหรับวิดีโอต่อไปไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย